แม่นอีหลีพี่น้อง มึงไง เออ ลักขยายกล้องตะหึงดอก แม่นอีหลีจ้ะ ลูบย่างเข้ามากะลูบมาพ้อเห็ดโลด เนี่ย บ่ดอกใหญ่ปานใดดอกค่ะ เพราะมันแล้ง กะต่าปิกนิกก็เลยได้เป็นกะต่าเห็ดบาดนี้ผู้ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย คุณซุ้มหนึ่ง คือจั่งฮอยอันกวางหรือฮอยหยังมาเฮ็ดนี่ล่ะ เอาแต่ดอกเอาได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งกูดู จอชิน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยกมือด้วย สวัสดีครับ <laughs> ค่ะ เอาครับ ขาแก่ขนมพามาย่างเล่นค่ะ พี่น้องค่ะ ฮ้อนไหลอยู่บ้าน พามาย่างเล่น ต่างได้นะ ให้เราเล่นเล่นแล้วจังสิเหมิดแฮง จังสินอนง่าย แต่เหลียวปะขึ้นไปคือจังเห็ดนี่ล่ะ ที่รัก ที่รัก jeg kan kigge den der først så. Du tager den små med. เดี๋ยวขึ้นไปคือจังเห็ดนี่ล่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งสิขึ้นไปเบิ่งกูดูแค่มันเห็ดนางลม สิเก็บไปให้อันน่ะ อาพาแกงใส่หน่อไม้ ถ้าได้เนี่ยลิ้นเลยไหม จัก ขุนแล่นไปแล้วคนน้อยบั่มบั่ม เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งขอนนี่ก่อนพี่น้องค่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง มึงไง เออ ลักขยายกล้องตะหึงดอก แม่นอีหลีจ้ะ ลูบย่างเข้ามากะลูบมาพ้อเห็ดโลด เนี่ย บ่ดอกใหญ่ปานใดดอกค่ะ เพราะมันแล้ง กะต่าปิกนิกก็เลยได้เป็นกะต่าเห็ดบาดนี้ผู้ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย คุณซุ้มหนึ่ง คือจั่งฮอยอันกวางหรือฮอยหยังมาเฮ็ดนี่ล่ะ เอาแต่ดอกเอาได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งกูดู มันแก่ไป บ่คันได้แก่ค่ะ เอาได้อยู่แต่ว่าหังดอกน้อยกำแพงเนาะ เอาไปเลือกเอาค่ะ ดีนะว่าสิถือ โอ้ย ถือกล้องมานำ ถือขากล้องมานำ ว่าสิพาคนน้อยมาย่างเล่น เทื่อได้เก็บหมากไม้ฟรีซั่นเด้ เทื่อมีหมากแบล็คเบอร์รี่ให้เก็บว่าซั่น ได้เก็บเห็ดจ้อย โอ้ย แม่ลูกข่อยคือเป็นหมื่นๆ เฮ้ย มื้อนี้อันจังซี่ก็บ่เอาค่ะ เอาไว้เป็นนอเป็นแนวซะ คือเห็ดขอนบดนี่ละบาดนี้ พี่น้องค่ะ ดีนะเอากระต่ากับกล้องขากันสั่นมาอยู่ บ่ได้เอาอันมีดเอาหยังมาเด้ บ่ได้คิดว่ามันสิมีเห็ดพี่น้องค่ะ มันแห้งล่ะ แห้งแล้งเลย บ่ได้คิดว่าสิมาพ้อเห็ดค่ะ เห็ดเผิ้งเห็ดหยังก็บ่ออกดอกค่ะพี่น้องค่ะ มันนั่นฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะ คันสิมีก็มีแต่เห็ดเหลืองค่ะ ป่าใกล้บ้านพู้นล่ะ ป่าแม่ปู โอ้ย เว้าเรื่องแม่ปูก็ขอแสดงความเสียใจหลายๆ เด้อค่ะเด้อ บ่อยากได้ยินจักคำเรื่องจั่งซี้ ได้ยินแล้วมันสลดใจตั๊วพี่น้องค่ะ บ่อยากพ้อเนาะ แต่ก็หนีบ่พ้นค่ะ ผู้ใดก็เลย เว้ามาแล้วถอนหายใจกัน คึดฮอดอีแม่หลาย ยายบัวว่า โอ้ย แนวกินก็หายากหลาย อยู่นี่บ่คืออยู่พุ้น ซ่อนกุ้งซ่อนหยังก็ง่ายๆ ว่าซั่น ยายบัวว่าอยากไปอยู่บ้าน เฮ็ดแนวกินให้อีแม่กินหลาย โอ้ สละ เหง้าหนึ่งอยู่ทางนี้แหละ กัน เป็นแต่เอาได้บ่เหง้านี่ เขาเจ้าก็หนีฮ้อนหนีหยังเข้ามาป่าคือกันพี่น้องค่ะ พาลูกพาเต้าเข้ามา เลือกไปป่าใดที่คนบ่หลาย โอ้ย บ่เอาดอก อันนี้มันจักเฒ่าแล้วค่ะ มันบ่มีฝนมาหญ้ามันหลายล่ะ คือจั่งสิแห้งๆ นี่ล่ะ มาทางนี้ก็มีคำหนึ่ง ก็เลี้ยงเห็ดเผิ้งเข้ามาเฮ็ดละง่องอยู่ตัวเดียว มีหมู่อีกบ่เจ้า ฮะ ก็สิย่างลงไปมาพ้อเห็ดเผิ้ง เห็ดน้ำหมักพี่น้องค่ะ นี่ อุ้ย ดอกน้อยก็มี อันนี้เฒ่าแล้ว อุ้ย ดอกน้อยสองสามดอก สิ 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 โอ้ โอ้ โอ้ย แมงคือหลายแท้อันนี้ เออ เอานี่ซะลูก เอานี่ซะ ไป มาย่างเล่นป่าก็ได้เห็ด วันสิบ่มีเห็ดป่านี่บ่เคยมา มาย่างเล่นซื่อพี่น้องค่ะ มันใกล้น้ำมันเย็น นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ หม่องเพิ่นนั่นให้เก็บเสียเงินก็มีแล้วค่ะ เฮาก็สั่งกิโลคือหมากสตรอเบอรี่ แต่ว่าอันนี้เฮามีของป่าให้เก็บเนาะค่ะเนาะ ลูกใหญ่นำเด้อค่ะเด้อ หน่วยใหญ่นำ ก็จักสิไปเสียเงินเฮ็ดหยัง อันนี้ของฟรีเนาะค่ะเนาะ สุกเฮาก็เก็บค่ะ นี่ กินได้คือกันเนาะพี่น้องค่ะ ของฟรีก็เลยดีกว่า นี่ หมากเล็บแมวฝรั่งตัว เนี่ย หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ แต่ว่าบ่ใหญ่เท่าอยู่หลังบ้านดอก แต่มันอยู่ในโคกเนาะค่ะเนาะ มันอยู่ในป่า คร้านหมุนเข้าไปทางในก็เลยยืนอยู่ทางนอก โอ้ตาย โทษค่ะ มือค่ะ ป้าตุ้ยนี่แหละ นี่ นางกำว่านใส่ปากเลยเด้อค่ะนี่ เบิ่งนี่ค่ะ กำลังสุก เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ให้บักหล่า โอ้ โอ้ โอ้ย สิแม่นเสียงโทรศัพท์คนสั่งปลาแดก หน่วยไหมพี่น้องค่ะ หน่วยไหมจ๊ะ นี่ แต่สะออนหน่วยแดงๆ นี่เอาไปตำ แซ่บคือกันกับบักเม่าเด้อค่ะเด้อ แซ่บคือกันกับบักเม่าเลย ขนาดสวนเขาเจ้าก็หน่วยใหญ่กว่านี้ที่เขาเจ้าเก็บให้คน โอ้ย โอ้ย เว้าก็เว้าผิด ที่เขาเจ้าปลูกให้คนอันเก็บเนาะค่ะเนาะ ที่เขาเจ้าปลูกให้คนเก็บมันก็หน่วยใหญ่กว่านี้ หน่วย หนาม หนาม หน่วยบักใหญ่ที่ว่า มันก็ไปไกลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรามีของฟรีให้กิน เป็นพี่น้องก็คือสิบ่อยากไปเสียเงินเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าของฟรีก็หน่วยใหญ่ เดี๋ยวเด้อ คนสั่งปลาแดกเอ้ย ให้ข่อยเก็บหมากอันนี้เกิน ข่อยสิโทรกลับดอก หน่วยแดงก็ไว้แต่เก็บงวดลุ้นค่ะ พวกมาสุกหลาย พู้นนะ สวยสวยงามงามเลยจ้า แม่นเก็บไปขายก็ได้เด้อพี่น้องค่ะนี่ เฮ็ดกระบะละ 20 20 คน นี่ หยุดหยุดสงบนิ่งสิลูก ถ่ายรูปจากคำเนี่ย เขาเจ้าขายในห้างกะบ่หน่วยใหญ่เลือนนี่ดอก นะ เนี่ยพวงมะแดง ลูกอันนั้นกำลังน้อยๆ ก็หลายหลายพี่น้องค่ะ หยับมาทางพี้เฮา ตำเต็ม ทันได้ซิม ลืมซิม กำลังแซ่บ อมเปรี้ยว อมหวาน คันสุกงอมๆ นี่ ยามเก็บนี่แตกใส่มือ ตำปุ๊บ เอ้ย หลุด หลุด อันนั้นมันงอมแล้วนั่น หลุดซ้ำ หลายหลาย เดี๋ยวสิเข้าไปทางใน ไปเก็บทางใน เก็บทางนอกก่อน โอ้ย มือก็เลยเนาะ ที่แม่นจากตำเปาะๆ อยู่ เอาเป็นพวงเลยจ้ะ นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ค่ะ เออ หนามก่อเสียข่อย เอ้า หนามก็เลยแจ้นมาเกาะ อีกจักหน่อยนี่ โอ้ อีกจักหน่อยนี่สุกเต็มเลยค่ะ โอ้ โอ้ น่ะ บ่เป็นพวง หักไปก็สิได้ไปอีนี่ออกคือเก่า ตั้งแต่หนามไปปักบักละ หนามน้อยๆ คือหมากเล็บ เออ เออ นั่นๆ เว้าบ่ทันได้ขาดความ กำลังสิว่าหนามน้อยๆ คือหมากเล็บแมว พุ้น เดี๋ยวเข้าไปทางในแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> หมื่น
Så, så kan vi gå igen.
Kom så, skat.
Han har appelsin.
Appelsin. Han har tabt appelsin, far. ยังจักอันอยู่มือใส่ดู Kan må se. Hvor mange har du i hånden der?
Øh.
Hvorfor du har sådan? Så kan I her. Så tænder sammen med far.
Se, bold.
โอ้ล่มติโลกอุ้ยบักลาหัวสักว่าซั่นว่า ใครต้องบ่แขวออกน้ำปากเว่อร์ๆสิดูแม่เบิ่งดูสโมซิ นั่นน่ะคันเก็บแล้วบ่กล้าให้เบิ่งดินั่นย่านบ่ได้มาอีก เอ้ย มาอย่างเล่นปลาใครแน่พี่น้องค่ะ ใกล้น้ำน้ำและเย็น อยู่บ้านบ่ไหวฮ้อนออกจากเฮียนมานี่โอ้ยเอาหลาย ครับจ้ะ ย่างเล่นจักหน้อยก็พากลับแล้วล่ะค่ะ มื้ออื่นต้องไปโรงเรียน เบิ่งตายางพี่น้องย่านล่มอีกเบิ่ง <laughs> มาห่วยครับจ้ะ บุ้ย
Justin, det er kun derude, det er farligt, ikke også?
ย่านเพิ่นล่มอีกเคียมมาเป็นนางสาวไทยบ้านนี่ อุ้ยตาย เขาก็ที่ฟ้า ก็ใช่ไหมฟ้า เฮ้ยไปเรียนเอาซะละ เฮ้ยลูกสาวล่ะ